ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 23 สิงหาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเรื่องของทิศทั้งหก อันเป็นเรื่องของทิศที่สาม คือในฐานะที่เป็นสามีพึงให้เกียรติบำรุงภรรยาอย่างไร และภรรยานั้นควรอยู่ในการประพฤติเช่นไร จึงจะเป็นการอยู่ครองเรือนอย่างมีความสุข ซึ่งพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสแสดงเอาไว้หลากหลาย เพื่อให้บุคคลที่ยังเป็นคฤหัสถ์ครองเรือนอยู่นั้นได้ประพฤติธรรมและเป็นผู้ที่ถึงที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ได้ด้วย แม้ยังอยู่ในฐานะของคฤหัสถ์อยู่ ดังเมื่อวานที่เรากล่าวกันไปแล้ว ในเรื่องของผู้ครองเรือนที่ปฏิบัติตามพระธรรม4ประการอันประกอบด้วย 1. ผู้ครองเรือนที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ผู้ครองเรือนที่ถึงพร้อมด้วยศีล 3. ผู้ครองเรือนที่ถึงพร้อมด้วยจาคะ คือสละความตระหนี่ออกจากใจได้ มีความเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น 4. ผู้ครองเรือนที่ถึงพร้อมด้วยปัญญา รู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควร ไม่ยินดีในกิจที่ทำให้ตนเองเสื่อมเสียจากยศความสุข และไม่เชื่อในเรื่องเหลวไหล หรือข่าวลือมงคลตื่นข่าว แต่เชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรม เมื่อผู้ครองเรือนปฏิบัติตามพระธรรม4ประการนี้แล้ว ย่อมได้รับโภคะยศอายุและสวรรค์เป็นเครื่องไปในเบื้องหน้า ในเรื่องของปัญญานี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงในเรื่องของนางวิสาขาอุบาสิกา ผู้เป็นพระโสดาบันในอิทะโลกสูตร อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต ข้อที่139ว่า ได้แก่วิปัสสนาปัญญาที่พิจารณาเห็นความเกิดและความดับของสังขารทำลายกิเลสได้หมด ในอิทะโลกสูตรนี้ พระพุทธองค์ยังทรงแสดงว่า มาตุคามคือแม่เรือนที่ดีต้องประกอบด้วยธรรมะ8ประการ คือ 1. เป็นผู้จัดการงานดี มีความเฉลียวฉลาดในการจัดการงานต่างๆอย่างรอบคอบและตามเวลาอันสมควรเหมาะสมเพื่อให้เป็นไปอย่างมีความสุขในครอบครัว ข้อ 2 สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี คือทาสคนใช้ กรรมกร ด้วยการจัดงานให้ทำและดูแลว่าทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำ ทำเรียบร้อยถูกต้องหรือไม่ เวลาป่วยไข้เยียวยารักษาและแบ่งของกินของใช้ให้ตามสมควร พระองค์นั้นจะแสดงไว้ชัดเจนว่าเมื่อให้งานเขาทำแล้ว เราจะต้องคอยดูแล คอยตรวจ และคอยปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำโดยที่ไม่ใส่ใจเลย เพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นแม่เรือนก็ตาม ไม่ใช่ว่าได้แต่สั่งงาน คอยดูแลเอาใจใส่ รวมทั้งในเรื่องกินอยู่และความป่วยไข้ของผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาด้วย ในข้อ3ประพฤติแต่สิ่งที่สามีพอใจ นั้นหมายถึงว่าต้องเป็นความพอใจที่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นไปในความเหมาะสมในเรื่องของศีลธรรม ไม่ใช่พอใจในการที่จะเสพของมึนเมาแล้วแสวงหาให้ สิ่งเหล่านี้ไม่สมควรค่ะ เรื่องใดที่เป็นไปในการผิดศีล สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องตามใจสามี ในข้อ 4 รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ให้คงอยู่ ไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นขโมย ไม่เป็นนักดื่ม ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศ ซึ่งเรื่องนี้สามีนั้นจะต้องเป็นผู้ศึกษาอุปนิสัยของบุคคลที่เป็นภรรยา ว่าเป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมหรือไม่ นี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการอยู่ครองเรือน ความสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั้นมาจากแม่บ้านแม่เรือนที่อยู่ในศีลและไม่เป็นนักเลงการพนันไม่เป็นขโมย รู้จักการใช้จ่ายทรัพย์ให้เหมาะให้ควร ไม่ใช่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย และรู้จักหลักการในการเก็บออมทรัพย์ สตรีที่ประกอบด้วยธรรมะ4ประการนี้ เชื่อว่าปฏิบัติเพื่อชัยชนะในโลกนี้ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในโลกนี้ คือทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์ ส่วนแม่เรือนที่ประกอบด้วยธรรมะอีก4ประการคือศรัทธา ศีล จาคะ และปัญญา ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อชัยชนะในโลกหน้า ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในโลกหน้า นั้นก็หมายถึงสัมปรายิกถประโยชน์ แม่เรือนที่ประกอบด้วยคุณธรรมทั้ง8ประการนี้ ผู้มีปัญญา เรียกแม่เรือนนั้นว่าเป็นผู้มีศีล ตั้งอยู่ในธรรม พูดคำสัตย์ ย่อมเข้าถึงเทวโลก ประเภทมนาปกายิกา เห็นไหมคะว่าการครองเรือนที่ประกอบด้วยคุณธรรมตามที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้นั้น นำมาซึ่งการไปสู่สุคติ ทางกลับกันหากไม่ประพฤติตามนี้ ก็มีที่หมายคือทุคติแน่นอนค่ะ ในสมัยก่อนนั้น สามีเป็นผู้หาเลี้ยงภรรยา ภรรยาอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ทำกิจการงานในเรือน ไม่ค่อยได้ออกไปไหนไหนในฐานะเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้ภรรยาเป็นผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังคอยฟังคำสั่ง ประพฤติตนให้ถูกใจสามี กล่าวถ้อยคำที่รัก ไม่ดูหมิ่น ให้ความเคารพบูชาบุคคลที่เป็นสามีของตน และรวมถึงบุคคลที่สามีนั้นเคารพบูชา อันมีมารดาบิดาของสามีเป็นต้น ดูแลเอาใจใส่คนข้างเคียงในบ้านของสามี คือคนใช้ทาสกรรมกร ประพฤติตนเป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ภรรยาที่ประพฤติดังกล่าวนี้ ย่อมเข้าถึงความเป็นเทวดา เหล่ามนาปกายิกา นี้จาก วิสาขสูตร อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาตนะคะ ข้อ 137 ก็เทวดาเหล่ามนาปกายิกานั้น มีอิสระ ความเป็นใหญ่ และอำนาจในฐานะ3ประการคือ หวังวรรณะ คือผิวพรรณ ให้มีสีใดๆก็ได้ วรรณะสีนั้นๆจะปรากฏขึ้นโดยพลันหนึ่ง หวังเสียงไพเราะอย่างไรก็ได้เสียงไพเราะเช่นนั้นโดยพลันหนึ่ง หวังความสุขเช่นใดก็ได้ความสุขเช่นนั้นโดยพลันหนึ่ง เห็นไหมคะว่าประโยชน์ในการที่ดูแลสามีและประพฤติตามธรรมนั้นเป็นที่มาของความสุข ซึ่งน่าปรารถนาของบุคคลที่ยังอยู่ในกามคุณอยู่ แม่เรือนที่ปรารถนาเป็นเทวดา เหล่ามนาปกายิกา จึงควรประพฤติตามธรรม8ประการที่กล่าวมานี้ ผู้ครองเรือนที่ต้องการให้ครอบครัวมั่นคง เป็นปึกแผ่นย่อมหาทรัพย์ด้วยความหมั่น ด้วยอาชีพที่สุจริตชอบธรรม ก็อาชีพที่สุจริตนั้นมีทั้งที่ชอบธรรมและไม่ชอบธรรม อาชีพที่สุจริตและชอบธรรมไม่มีโทษ ก็เช่นการรับราชการโดยสุจริต ไม่ใช้อำนาจหน้าที่เบียดเบียน เบียดบัง และคดโกง เป็นต้น ค้าขายสิ่งที่ไม่มีโทษ ด้วยราคาที่พอสมควร ไม่น่าเลือด หรือขูดรีดจนเกินไป เป็นต้น ส่วนอาชีพที่สุจริตแต่ไม่ชอบธรรม ก็เช่น การค้าขายสุราเมรัย ขายอาวุธ การค้าประเวณี หรือเป็นข้าราชการทุจริตเป็นต้น เราเห็นชัดนะคะว่าอาชีพเหล่าใดไม่ควรประพฤติ และนั้นคือที่มาของความทุกข์แน่นอนค่ะ ธรรมดาทรัพย์นั้นเป็นเครื่องปลื้มใจของคนทั้งหลาย คนมีทรัพย์ย่อมมีความสุข เพราะเครื่องบำรุงความสุขทั้งหลาย อันเป็นภายนอกนั้น ย่อมต้องใช้ทรัพย์เป็นเครื่องแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นความมีทรัพย์จึงเป็นยอดปรารถนาของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนทุกคน จากอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตปฏิปทาสูตร ข้อที่172 ก็ทรัพย์จะเกิดมีได้ก็เพราะอาศัยธรรมะ4ประการคือ 1. อุฏฐานสัมปทา การถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้านในการงาน ไม่หยิบโยง ทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่รู้จักว่าสิ่งไรควรทำไม่ควรทำ 2. อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา คือเมื่อหาทรัพย์มาได้แล้ว ก็ต้องรู้จักเก็บออม รู้จักรักษาให้ปลอดภัยจากอันตราย มีโจรเป็นต้น ซึ่งในยุคนี้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าถึงแม้เช่นนั้น หากทุจริตในอดีตให้ผล แม้เราฝากเอาไว้แล้ว ดังที่เราอ่านในข่าวต่างๆ ก็มีการหลอกลวง และสามารถที่จะนำทรัพย์ของผู้ที่มีโลภะหรือโทสะที่มีกำลังกล้าให้เสียหายได้ ในข้อที่3 กัลยาณมิตรตา ต้องคบคนดีเป็นมิตร ไม่คบคนชั่ว เช่น นักเลงสุรา นักเลงการพนันเป็นต้น เป็นมิตร เพราะจะนำความวิบัติล่มจมมาให้ แม้เราจะไม่ทำเอง แต่เรามีคนชั่วเป็นเพื่อน จะไม่มีใครไว้วางใจเราหรอกค่ะ เพราะใครจะเชื่อเราได้ว่าเราเป็นสุจริตชน ฉะนั้นการคบคนชั่วจึงเป็นอันตรายกับตัวเราด้วย ข้อ 4 สมาชีวิตา เลี้ยงชีวิตโดยชอบให้พอเหมาะแก่ฐานะ ไม่ฟุ้งเฟ้อ สุรุ่ยสุร่ายเกินฐานะ แต่ก็ไม่ฝืดเคือง คนที่มีทรัพย์แม้มาก หากไม่รู้จักใช้ทรัพย์ ย่อมมีความหายนะได้ ครั้นหาทรัพย์มาได้โดยสุจริตชอบธรรมแล้ว ต้องรู้จักวิธีใช้ทรัพย์ที่ถูกทางด้วย โดยแบ่งออกเป็น4ส่วนคือ บำรุงตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งทำบุญด้วย1ส่วน ใช้ประกอบการงานและลงทุน2ส่วน เก็บไว้ใช้ยามมีอันตราย เช่นป่วยไข้1ส่วน เป็นต้น เมื่อจะกล่าวโดยละเอียด จากอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต ปัตตกรรมสูตรข้อที่61ดังนี้ ใช้ทรัพย์นั้นเลี้ยงดูตนเองให้ผาสุกเลี้ยงดูบิดามารดาบุตรภรรยาข้าทาสบริวารให้เป็นสุขใช้ทรัพย์เลี้ยงดูเพื่อนฝูงให้เป็นสุข 2. ใช้ทรัพย์ป้องกันอันตรายอันเกิดจากภัยนานาประการมีภัยจากโจรเป็นต้น 3. ใช้ทรัพย์ทำพลีกรรม5อย่างพลีกรรม5อย่างมีดังนี้ 1. ญาติพลีก็คือสงเคราะห์ญาติด้วยการเอื้อเฟื้อด้วยสิ่งของหรือเมื่อเขาเดือดร้อนก็ช่วยเหลือไม่ทอดทิ้ง 2. อติถิพลีต้อนรับแขกด้วยอาหารและเครื่องดื่มเป็นต้นนั้นก็คืออามิตรปฏิสันถานนะคะ 3. ปุพพเปตพลีทำบุญอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีมารดาบิดาเป็นต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องทำเพราะไม่ใช่ว่าเมื่อมารดาบิดาล่วงลับไปแล้วเราจะบอกว่าหมดหน้าที่ในการเลี้ยงดูนี้เป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาตรัสสั่งสอนไว้ 4. ราชพลีบำรุงบ้านเมืองมีการเสียภาษีอากรให้รัฐเป็นการตอบแทนแผ่นดินที่เราอาศัยซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งและเราจะได้กุศลจากการที่เราบำรุงดูแลด้วยการเสียภาษีเราระลึกถึงถนนที่ใดในแผ่นดินของเราก็เป็นส่วนแห่งบุญที่เราได้จ่ายภาษียานพาหนะต่างๆที่เป็นของแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถเมล์ซึ่งเป็นของรัฐนั้นคือเงินจากภาษีที่เราได้จ่ายไป เมื่อมองไปในทิศใดจึงเป็นที่มาของกุศลที่เราได้ทำไว้ดีแล้วความอิ่มเอิบใจที่เราเข้าใจในเรื่องการเป็นผู้กตัญญูต่อแผ่นดิน จึงนำมาซึ่งความสุขกายและสุขใจ เราได้มีสุจริตกรรมและเป็นความกตัญญูที่ควรกระทำอย่างยิ่งของบุคคลที่อยู่ในแผ่นดินนั้นๆในข้อที่5เทวตาพลีสงเคราะห์เทวดานั้นคือทำบุญสิ่งใดแล้วอุทิศบุญนั้นให้แก่เทวดาทั้งหลายรวมทั้งเทวดาที่อาศัยอยู่ในบ้านของเราด้วย ด้วยว่าเทวดาเหล่านั้นเมื่อได้รับอนุโมทนาบุญที่เราอุทิศให้แล้วย่อมรักใคร่เอ็นดูเราว่าท่านผู้นี้แม้มิใช่ญาติของเราเขายังแบ่งบุญให้เราเราจึงควรสงเคราะห์คุ้มครองเขาตามสมควร นี้คือสิ่งที่เราต้องทำอย่างยิ่งนะคะไม่ว่าจะฟังธรรมถวายน้ำดื่มน้ำสงน้ำใช้แล้วเราก็ต้องอุทิศบุญให้กับเทวดาทั้งหลายที่ดูแลเราดูแลบ้านเรือนแม้เราจะมองไม่เห็นแต่บุคคลที่อยู่ในภพอื่นที่มีความประณีตของกุศลนั้นท่านจะมีมหาภูตรูปที่ละเอียดประณีตที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อของเราแต่หากท่านปรารถนาที่จะให้เห็นท่านก็จะเนรมิตให้เป็นกายที่หยาบจึงจะเห็นด้วยตาเนื้อได้5ข้อในเรื่องของการใช้ทรัพย์ทำพลีกรรมส่วนในข้อที่4ในการใช้ทรัพย์ที่ได้มาด้วยสุจริตนั้นใช้ในการบำรุงสมณพราหมณ์อาจารย์ผู้มีศีลมีขันติโสรจักคือมีความอดทนอดกลั้นสงบเสงี่ยมหมั่นฝึกตนโดยไม่ประมาทเพื่อความสิ้นกิเลสผู้ใช้ทรัพย์ใดใช้ทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมตามหลัก4ประการนี้แล้วย่อมได้โภคะยศอายุและสวรรค์กับคำสรรเสริญในโลกนี้แม้ละโลกนี้ไปแล้วก็ยังบันเทิงในสวรรค์ด้วยค่ะ4ประการนี้จากอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตนะคะ ก็ความเป็นปึกแผ่นจะมั่นคงไม่เสื่อมสลายไปก็เพราะ 1. รู้จักแสวงหาทรัพย์ที่หายไปไม่ละเลยหรือดูถูกว่าไม่มีค่าหรือมีค่าน้อยฟังแล้วคงนำมาซึ่งความปลื้มใจที่เราได้นับถือพระศาสดาผู้เลิศในโลกสามค่ะ 2. รู้จักซ่อมแซมสิ่งของที่เก่าคล่ำคลาหรือชำรุดให้กลับใช้ได้อีกต่อไป นั้นคือบุคคลที่มีความไม่ประมาทในทรัพย์ เพราะรู้ว่าทรัพย์ที่หามานั้นหาได้โดยยาก จึงรู้จักที่จะซ่อมแซมของเก่าให้ใช้ประโยชน์ต่อไปได้ 3. รู้จักประมาณในการบริโภคใช้สอย ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย กินอยู่เกินฐานะ แต่ก็ไม่ฝืดเคืองตระหนี่ถี่เหนียวจนขาดความสุข 4. ไม่ตั้งชายหญิงที่ทุศีลให้เป็นพ่อบ้านแม่เรือน เพราะจะนำความล่มจมมาให้ ในสี่ข้อ ข้อนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าบุคคลใดที่ทุศีล แน่นอนค่ะ ผู้อยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นบุตรภรรยาและสามี ก็ย่อมเดือดร้อนอยู่เนืองเนือง นอกจากนั้นตัวผู้ครองเรือนเอง ยังต้องไม่เป็นนักเลงหญิง นักเลงสุรา นักเลงการพนัน และไม่คบคนชั่วเป็นมิตร ครอบครัวจึงจะเป็นปึกแผ่น เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ